ว้ายตายแล้วทองสวยจังเลยอะมูลค่าตั้งเท่าไหร่เนี่ยต่างหูก็สวยสร้อยคอก็สวย ทองอะมูลค่าตั้งเยอะแต่หนังหน้ากูเนี่ยไม่ให้เลย บาทละเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองหมื่นหก
โอ้โหสองหมื่นหกอันนี้รวมประมาณห้าบาทโอ้โหทองมูลค่าหลักแสนแต่อยู่บนหน้ามูลค่าหลักห้าสิบ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะแต่งหน้าอย่างไรให้สวยแพงแบบทองอย่างนี้นะคะโกมาสเตอร์ก็โกมาสเตอร์เถอะ <laughs> หนังหน้าอย่างนี้อีดอก ไม่เหมาะกับทองเลย <laughs> โป๊ะมากแม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ช่วงนี้ทองก็แพงกันเหลือเกินทำอย่างไรดีให้หน้าเราสวยแพงเข้ากับมูลค่าทองเพราะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยก็ใส่ทองกันกระหน่ำ summer sale มากกูเห็นเนี่ยบางทีก็รับไม่ได้แก้มนี่แดงแดงนะคะเป็นลูกตำลึงเลยปากก็สีบานเย็นหรือว่าสีแดงนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมาสวยกันปังๆกันนิดนึงแบบสาวผิวแทนดีกว่านะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยนิยมความขาวเราจะมาสวยแบบสาวผิวแทน Asian look ซึ่งเป็นสาวตาคมนะคะเหมือนกับน้องอแมนด้าชาลิสาฮอบดัมแฮดดัมเอออะไรก็ไม่รู้ <laughs> Miss Thailand Universe นะคะ Miss Universe Thailand อาอีดอกงงดีแท้นะคะก่อนอื่นติดสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นก่อนเพราะ MadamPam เนี่ยตาห้อยหน้าย้อยหมดแล้วนะคะช่วยหน้าให้ย้อยได้ไหมคะเออช่วยให้หน้าไม่ย้อยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะแต่ติดสกอตเทปเนี่ยช่วยให้ตาไม่ย้อยอย่างเดียวพอนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะดีงามพระรามแปดเหมาะกับคนหนังตาหนาหนาหน้าด้านๆแบบ MadamPam ค่ะ เราจะต้องบำรุงผิวให้หน้าเนียนหน้าใสด้วยนี่เลยค่ะฟุกี้บิวตี้นะคะผลิตภัณฑ์น้ำตบผสมน้ำมนต์ <laughs> ผัวจะได้รักผัวจะได้หลงนะคะตบวนไปบนใบหน้านะคะวันนี้เนี่ยเราจะลงผิวสีแทนหน้าเราเนี่ยมีแผลเล็กน้อยถึงปานกลางจากการฉีดโบท็อกซ์ <laughs> หน้าไม่เรียบสม่ำเสมอนะคะก็ต้องทาบำรุงกันไปก่อนและหลังจากนั้นค่ะเราใช้เดวองเทกันแดดนะคะ MadamPam คะแต่งหน้าขนาดนี้นี่จะไปไหนคะอ๋อไปเดินจ่ายตลาดเฉยๆค่ะก็แต่งหน้าแน่นแต่งหน้าเต็มไปไหนก็ได้นะคะสิทธิ์ของเราเรื่องของเราค่ะคนอื่นไม่เกี่ยวอย่าเสือกค่ะ <laughs> ทองก็แพงกันเหลือเกิน MadamPam คะมีทองที่ไหนเนี่ยราคาถูกบ้างคะอ๋อที่สำเพ็งค่ะถูกมากถูกดีงามพระรามแปดอะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้เนี่ยมูลค่าเยอะมากเลยนะคะสวยดูดูแพงค่ะใส่ครั้งเดียวแล้วก็เขวี้ยงทิ้งค่ะ <laughs> แล้วก็ต้องแต่งหน้าให้สวยแพงเท่าทองนะคะบางทีเนี่ยใส่ทองไปใส่ทองมาเนี่ยหน้าตาเป็นสังขยาคนจะดูบอกว่าเนี่ยน้องคะใส่ทองปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ผลิตภัณฑ์เดวองเท่เนี่ยไม่ปลอมนะคะกันแดดค่ะกันแดดได้จริงๆไม่ปลอมค่ะเลิศ ใครบอกว่าผิวแทนไม่สวยนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีความผิวเนี่ยสองสีหรืออะไรก็แล้วแต่แพมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวสีธรรมชาติของเราเนี่ยก็สวยในรูปแบบของเราอาจจะไม่ขาวเหมือนคนอื่นนะคะ วันนี้เราใช้รองพื้นเบอร์ศูนย์สามค่ะ เบอร์ศูนย์สามเนี่ยทั้งชะนีและก็กระเทยส่วนใหญ่จะคิดว่าอะไรคะดำค่ะ มันดำกว่าหน้านะคะ MadamPam อีดอกแต่ละยี่ห้อเนี่ยสีคนละสีกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สองเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเมื่อก่อนไงสมัยก่อนไงชีเน่ตบทีเดียวอยู่ โอ้โห หน้าเทาอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยกับอีดอก <laughs> พักก่อนนะคะ MadamPam เนี่ยก็เป็นคนที่เคยพลาดแล้วก็ผิดมาก่อน ผิดในการเลือกรองพื้นนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ไม่ค่อยรักเท่าไหร่เพราะไม่เตือนกูเลยว่าหน้ากูเทานะคะ เราใช้รองพื้นกับพับอาจารย์ฟูกนะคะ กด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 ไปให้แน่นค่ะ ด้วยความแน่นของเราเนี่ยแหละค่ะจะทำให้สะกดจิตว่าเราสวย <laughs> เพราะอะไรไอ้อะไรที่มันเยี่ยๆมันแอบอยู่ข้างในนะคะ อะไรใสๆเนี่ยเราเอาให้ออกมาข้างนอกนะคะอ่ะแต้ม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 กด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 ไปค่ะ เนียนแล้วแล้วดูซิบอกว่าสีเข้มเนี่ยมันจะดำไม่เห็นจะดำเลยดำตรงไหนดำของหล่นนะคะนี่ค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้รองพื้นรันคอสเมติกซึ่งเป็นสีเข้มนะคะเบอร์ศูนย์สี่อ่ะแต้มไปอีดอกแต้มมันไม่ได้แต้มเลยนะคะ สีใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของสิวหรือว่ารอยแผลเป็นค่อนข้างชัดเนี่ยใช้รันเนี่ยแน่นมากเลยนะคะ ชนะเลิศค่ะอ่ะแต้มไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดให้เนียนค่ะ ด้วยพับอาจารย์ฟูกเหมือนเดิมค่ะอ่ะกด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 ไปนะคะดูซิเนียนกิฟเลยค่ะคุณขาอุ้ยลดลดมากแม่ จึ้งค่ะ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  เนียนเฉดได้ไหม MadamPam ไม่ต้องเฉดแล้วล่ะ ก็ไม่เห็นจะดำตรงไหนเลยนะคะ สีก็เข้มแต่ว่าเข้มแบบว่าธรรมชาติ ดูสิคะกลมกลืนกับแขนไม่วอกเกินอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้แป้งรันเบอร์ สี่สิบสี่ นะคะ ในการทานะคะ ด้วยความรักของเรา <laughs> เบอร์ สี่สิบสี่ นี่เราชอบมาก เราชอบใช้เป็น shading แล้วมันก็เหลือแล้วมันก็อีถั่วดำก็ทำหล่นแตกแล้วสภาพดูสิคะท่านผู้ชมค่ะอ่าแต้มไปนะคะเป็น shading ไปนะคะ เพราะอะไรคะเบอร์ สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นผิวสีแทนนะคะ แต่ว่าไม่ดำนะคะ ดูปังปุริเย่ มากแม่ อันนี้พังปุริเย่นะคะอ่าทาไปอย่างนี้ค่ะ ปัดปัดปัดไปนะคะ ด้วยแปรงขนมวยช้างแมมมอสหกชิ้นเก้าร้อยบาทดีงามพระรามแปดที่MadamPamขายได้ละค่ะ ชนะเลิศเราก็มาใช้แป้งฝุ่นค่ะ กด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 ไปนะคะ กดไปให้ทั่วใบหน้าค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะบอกว่ามีความเหนียวหน้า หนักหน้าฉ่ำเฉอะแฉะ แต่ว่าเราจะใช้แป้งฝุ่นเนี่ยเพื่ออะไรคะ หน้าเราจะได้ไม่หมองคล้ำแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ สว่างใส bright aura นะคะกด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 ไปค่ะ ถามถึงนะ บ้านใครไม่เคยมีทองบ้างอะแพมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบทองอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเออมันของมันก็สวยมันก็งามนะคะ ซึ่งการเก็บเงินกับเก็บทองเนี่ยสร้างมูลค่าได้แตกต่างกันนะ ถ้าเกิดเก็บทองเนี่ยพอทองขึ้นเราก็ไปขายแล้วก็ได้เป็นเงินมาเยอะมากขึ้นนะ แพมก็อยากจะเก็บนะ แต่ตอนนี้เนี่ยซื้อทองไม่ไหวค่ะอีดอกแพงเกินค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห อ่ะกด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 ไปค่ะปัง เอาละค่ะและหลังจากนั้นเรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่ MadamPam ขายอ่าขายไปแล้วนะคะ <laughs> ขายของอีกแล้วหลายคนถามว่า MadamPam คะ MadamPam ขายอะไรบ้าง MadamPam นะคะเราก็ขายเนี่ยเราก็ขายพู่กันหกชิ้นเก้าร้อยบาทเป็นผลิตภัณฑ์ที่ MadamPam ไม่ได้ทำเองไปซื้อมาขายต่ออีกทีหนึ่งถามว่าเพราะอะไรเราซื้อเป็นชิ้นตามจำนวนและก็ปัจจัยความสำคัญและก็ความสวยของเรานะน้องนะเราจะมาเฉดดง shading กันนะคะวันนี้เราเลือกใช้ Dior ในการ shading นะคะเราปัด shading กันก่อนค่ะอ่าหลายคนก็ถามว่า MadamPam คะ MadamPam ทำครีมขายด้วยเหรออีดอกตอนนี้มีคานก๊อปชื่อ MadamPam ขายแล้วค่ะ MadamPam ไม่ได้ทำครีมอะไรขายเลยนะคะท่านผู้ชมขาว้ายละค่ะไม่ได้ทำขายนะคะย้ำว่าไม่ได้ทำขายนะคะใครที่ไปแอบอ้างชื่ออะไรอย่างเงี้ยขอร้องเถอะค่ะอย่าเอาชื่อ MadamPam ไปขายเลยค่ะเพราะอะไรคะ MadamPam ไม่ได้ทำขายนะคะไม่เคยผลิตครีมอะไรใดๆขายทั้งหมดทั้งสิ้นกราบเรียนเป็นที่รู้กันนะคะไม่ได้ขายค่ะกูไม่ใช่พิมพ์ลี่พายขายทุกอย่างนะคะเอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้นะคะแล้วก็ใช้แฮชาโดที่ขายสกอตเทปก็ซื้อต่อมาแล้วก็มาขายอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้ผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเองแสดงว่าเราดังแล้วเหรอมีคนแบบว่าเอาชื่อเราไปใช้เนี่ยโอ้ชนะเลิศนะคะเออหลายคนบอกว่าฟ้องร้องได้แต่เราจะไม่ฟ้องร้องนะคะเพราะเราไม่ได้ไปจดชื่อทะเบียนธุรกิจอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ค่ะยังไม่ได้ทำอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะเราไม่ได้ขายย้ำอีกทีนึงเราไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ทำครีมอะไรขายเลยเอาเป็นว่าชี้แจงกันตามนี้อ่ะเฉดจมูกด้วยนะคะแปรงไฮไลท์ดั้งเนี่ยคือลดมากนะคะ shading ดั้งให้ดั้งโด่งเนี่ยแหละค่ะแกนจมูกต้องมาแล้วนะแม่เออปังปุริเย่ อ่ะสวยไหมสวยนะน้องนะอืมแกนจมูกมานี่ดูแพงเลยจ้ะ ใครที่ถามกันมาว่าผิวคล้ำผิวดำใต้ตาคล้ำใต้ตาหมองหนูจะใช้ไฮไลท์อย่างไรดีคะเพราะว่า MadamPam เนี่ยมักจะใช้ตัวนี้ถ้าใครเนี่ยผิวค่อนข้างคล้ำแล้วก็ดำนะคะให้ใช้ไฮไลท์ที่เป็นสีออกเหลืองๆนวลๆอย่างนี้นะคะมันจะช่วยทำให้ตาเราเนี่ยไม่หมองไม่คล้ำและที่สำคัญขอเป็นเนื้อ matte นะคะเอาดูสองข้างนะคะเนี่ยตัวจริงเนี่ยทาหน้าหน้าดำนะคะหน้าคล้ำๆแทนๆอ่ะแต่ดูสิคะสีเหลืองเนี่ยทำให้คนที่ผิวหมองคล้ำเนี่ยหน้าสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะปัดไปค่ะปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะถ้ายังไม่อ่อนก็รออีกครึ่งชั่วโมงถ้ายังไม่อ่อนอีกทีก็นั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะถ้าเกิดไม่ไหวก็ไปเดินกลางแดดนะคะเดี๋ยวหน้าก็เมือกเองนะคะเดี๋ยวอ่อนค่ะเห็นไหมไฮไลท์ดุ้งมากแม่แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้สีขาวเป็นไฮไลท์เนี่ยถามรอดไหมไม่รอดนะคะเพราะสีขาวกับสีดำผสมกันเป็นสีอะไรคะสีเทานะคะนักเรียน <laughs> ไม่ปังค่ะโลกพักก่อนอืม และต่อจากนั้นนะคะเรามาใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำนะคะวันนี้เราจะเลือกใช้ที่แบบราคาถูกๆเบาๆซิวนาอ่ะเขียนใต้ตาไปค่ะแล้วก็เฉียงมาสี่สิบห้าองศานะคะเขียนขอบตาค่ะให้ดำไม่คล้ำต้องขับขาหนีบนะคะเพื่อเป็น guideline ค่ะตาเรียวๆยาวๆฉ่ำๆอย่างนี้เนี่ยดีไหมแล้วแต่คนชอบนะคะอ่ะใส่หางตาไปงัดเบ้าให้ลึกขึ้นมานิดนึงตาเราจะได้ดูมีมิติอ่ อย่างนี้นะคะ วันนี้เนี่ยตาเราจะคมๆนิดหนึ่งอ่ะดูอย่างนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะเขียนใต้ตาค่ะ จะได้คมๆสวยนะน้องนะ พอมีเบ้าตาปุ๊บเนี่ย ดูไฮโซดูเป็นคนมีตังค์มีปัญญาไปทำตาสองชั้น <laughs> และหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทาตาค่ะด้วย palette ของ เอ็น ว วาย เอ็ก หรือว่า เอ็น วาย เอ็กซ์ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่จะเรียกค่ะ เพราะมันเจ๊งไปแล้ว <laughs> ไม่ค่ะ มันหายไปจากเมืองไทยเฉยๆ แต่ต่างประเทศยังขายอยู่ แล้วใช้นะคะ สีน้ำตาลเข้มเนื้อ matte นะคะ ทาทับสีดำที่ขลึกๆกลางๆของเราไป เราก็จะได้สีน้ำตาลที่ค่อนข้างเข้มนะคะอ่ะแล้วงัดมาถึงหัวตาเลยค่ะอ่าแต่ไม่ต้องทาถึงหัวนมนะคะ เพราะอะไรคะ ไม่เห็น <laughs> อ่ะทาไปค่ะ ทาไปค่ะ งัดเบ้าตาเนี่ยให้แบบว่าเป็น almond shape หัวแหลมๆเนี่ยอยู่ที่หางตา หัวทื่อๆเนี่ยอยู่ที่หัวตานะคะ blend ค่ะ blend ให้ตาดูโตมากยิ่งขึ้น จะได้ดูแพงค่ะ แพงเพราะอะไรคะ มีปัญญาค่ะ มีปัญญา ค่ะ มีปัญญาทำตาสองชั้นและทำแกนจมูกของเรานะคะอ่ะปัดไปอย่างนี้นะคะอ่ะปัดไปค่ะ ตรงกลางนี่เว้นขาไว้ก่อนนะคะ อีจัดมอไซค์กันมาอีกแล้วเนี่ยพอกูทำคลิปแล้วทำไมต้องมาตลอดเลยกูไม่เข้าใจเลยนะคะอ่ะแต้มใต้ตาไปด้วยค่ะ ทองแพงเนี่ยถามว่า MadamPam เนี่ยเคยซื้อทองไหมคะ ไม่เคยซื้อเองเลยค่ะ คุณวิทย์เคยซื้อมาให้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังฮามากอ่ะและต่อจากนั้นนะคะ เรามาใช้สีน้ำตาลแดงๆเพื่อเพิ่มความหวานให้กับลูกตาเราอันนี้สีนี้สีนี้เราจะชอบใช้โทนนี้นะคะ ตาเราจะได้ดูโตแล้วก็ดูสวยแล้วก็ไม่บวมนะคะอ่าทาไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ blend ไปค่ะ ทาทับไปเลยค่ะ ไม่เรื่องที่จะเล่าเรื่องของคุณวิทย์เนี่ยเราก็รู้ว่าคุณวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนรักลูกรักเมียนะคะ แต่ว่าด้วยความรักของเมียเนี่ยรักจนกูแบบว่าหายใจไม่ออกไปซื้อทองมาให้ค่ะ แต่ซื้อให้สลึงหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญแล้วที่มึงได้นะคะผัวก็เลยเซอร์ไพรส์ค่ะ เอามาใส่ที่คอค่ะพอมาใส่ที่คอปุ๊บหน้าเมียเริ่มเขียวค่ะถามทำไมคะอีสัตว์หายใจไม่ออกเลยค่ะ แล้วทองหนึ่งสลึงค่ะ หายก็ก็ไปลอยพับชั้นคอ <laughs> ตอนนั้นอ้วนไงใส่ไม่ได้ ใส่ได้ค่ะ แต่หายใจไม่ออกอีสัตว์หน้าเขียวหมดแล้ว <laughs> ตาตอนนี้อยู่ไหนอ๋อเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะคะว่าผัวกูเนี่ยรักกูหรือจะฆ่ากูก็ไม่รู้ <laughs> อ่าและหลังจากนั้นนะคะเพื่อความสว่างนะคะว่างน้องว่างสี <laughs> นะคะอ่าเราใช้สีแบบว่าเป็น glitter glitter ผสมกันนิดนึง สีทองกับสีน้ำตาลนะคะ ทาไปตรงที่เปลือกตาตรงกลางค่ะ ถามว่าทาเพื่ออะไรคะอ๋อให้ดูแบบว่าเป็นคนแต่งหน้าเป็นนะคะให้ดูแบบว่าเยอะๆไว้ก่อนนะคะเงาเงาทองทองค่ะ แต่งเสร็จปุ๊บเป็นยังไงคะอ๋อตัวเงินตัวทองค่ะ MadamPam <laughs> แต้มไปที่หัวตานะคะอ่าแล้วทำแบบว่าแบบเหมือนพี่ป้อมวินิตเหมือนน้องฉัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบทาใต้ตาตรงนี้อ่าเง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 าอ่าสวยก็สวยไม่สวยก็ลบออกมีอยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะ เรามาใช้พู่กันชิ้นเล็กค่ะ ที่อยู่ในเซ็ตของเราหกชิ้นเก้าร้อยบ อ่ะใช้สีดำนะคะแต้มไปค่ะที่ใต้ดวงตาให้ตาเดี๋ยวดูโตดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ feel นางงามมันต้องฉ่ำมันต้องฟาดค่ะแม่อ่ะพาดไปค่ะปาดไปค่ะอ่ะดูนี่นี่นี่ทาไปค่ะทาไปค่ะเออฉ่ำมากพู่กันเขาดีนะคะสีติดดีจังเลยนะคะอ่ะแล้วก็ blend ไปค่ะดูสีหางตายาวๆฉ่ำๆปังไหมแม่ปังมากเพราะอะไรคะเดินอยู่คนเดียวเนี่ยกูแต่งหน้าอยู่คนเดียวใครก็ต้องหันมามอง <laughs> เพื่อเพิ่มความปังนะคะอ่ะเรามาใช้นี่เลยค่ะตัว glitter เป็น shimmer เลยแหละอ่ะเบาๆนะคะให้ทาให้ตาดูเงานิดนึงถามว่าทำไมต้องทาตัวนี้ล่ะคะแม่เราจะได้ตาดูเงาเงาดูฉ่ำๆดูแบบอุ้ยเลอค่านิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทาไปที่หัวตาอ่ะแล้วก็รูดไปอย่างนี้นะคะตาเราจะได้ดูแบบว่าเอ้ยดูมีเสน่ห์อ่ะทาไปค่ะนี่แล้วจะบอกให้ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ MadamPam คะสอนภาษากระเทยวันละคำได้ไหมคะอ่ะวันนี้ขอเสนอคำว่าอ่อมอาทิเช่นคำว่า MadamPam เนี่ยไม่เห็นสวยเลยอ่อมจะตายอ่ะคำว่าอ่อมจะตายเนี่ยอ่อมแปลว่ารากศัพท์มาจากภาษาไทยพื้นเมืองนะคะอ่อมแกงอ่อมอะไรอย่างนี้อ่อมแปลว่าแก่ไม่ไหวแล้วพังมากนะคะซึ่งไอคนที่ว่าว่ากูแก่แล้วก็กูอ่อมขนาดนี้อีดอกไม่น่าจะแก่ตายนะคะ <laughs> ทุกคนหนีความแก่ไม่พ้นหรอกค่ะอ่อมก็อ่อมค่ะไม่เป็นไรค่ะเราจะอ่อมอย่างนี้แหละอ่อมให้คนแบบว่าจิกกัดด่าไปค่ะยิ่งกัดกูเท่าไหร่ยิ่งด่ากูเท่าไหร่กูก็ยิ่งดังเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกดราม่านะคะที่ทำให้ MadamPam ดังนะคะทาไปค่ะอายไลเนอร์นะคะและภาษากระเทยคำต่อไปในวันนี้นะคะอ๋อเป็นภาษากระเทยวันละคำแล้วกันอะวันนี้ขอเสนอคำว่าอ่อมนะคะอ่อมก็คือแก่ไม่ไหวแล้วนะคะเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะและต่อจากนั้นเนี่ยเราปัดมาสคาร่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะตาเราฉ่ำมากไม่มีคิ้วยังสวยมากเลยแม่สวยจริงเหรอคะ <laughs> คิดไปเองนะคะว่าสวยขนตาชีชีอีฮีปิปิกันนิดนึงค่ะด้วยขนตาขนทมอยลูกมิงนะคะผสมกับขนทมอยช้างเป็นมอสค่ะมาจากดาวอังคารค่ะแบรนด์นี้เนี่ยหาผลิตภัณฑ์แล้วก็วัตถุดิบมาจากที่ที่ไกลๆนะคะเพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับของจีนนะคะตอนนี้เนี่ยของจีนเนี่ยเริ่มก๊อปแล้วแต่ก๊อปยังไม่สำเร็จนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ผลิตยานอวกาศไปจากดาวอังคารนะคะแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะสามารถผลิตของจากดาวอังคารได้อย่างไรคะอ๋อเขานั่งยานอวกาศสปุกนิกไปค่ะเพราะผัว เจ เอ็กซ์ เนี่ย <laughs> ผัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาอยู่ที่เยอรมันนะคะ <laughs> เลยดีลงานได้ง่ายหน่อยนะคะทางจีนเนี่ยยังสร้างไปดาวอังคารไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สปุกนิกนั่นมันรัสเซีย
อ้าวเหรออีดอก <laughs> ให้ข้อมูลผิดนะคะ MadamPam ดูสิคะฉ่ำไหมขนหมอยลูกมิงแท้แทงแล้วก็ตายทั้งกลมนะคะซึ่งหายากมากมันก็เลยราคาฉ่ำๆนิดนึงคู่หนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยก็ว่าไปเห็นไหมปังไหมแม่จึ้งมากแม่อีดอกเห็นแล้วสะดุ้งคิดว่าแม่ชีมาแต่งหน้าเพราะอะไรคิ้วไม่มี อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเขียนคิ้วในทรงเหวี่ยงๆนิดนึงตอนนี้เนี่ยตาเราเนี่ยสวยฉ่ำแล้วนะคะปังไหมปังมากแม่จึ้งมากแม่ไม่มีใครอยากรู้ไม่มีใครอยากเห็นของ MadamPam เลยนะคะอ่าเรามาใช้ดินสอสีน้ำตาลเข้มๆดำๆนะคะอ่าค่อยๆเขียนไปค่ะใครที่อยากเขียนคิ้วสวยหนึ่งค่ะกันคิ้วให้เหลือแต่โคนคิ้วเหมือน MadamPam การแต่งหน้าให้สวยเนี่ยเราก็ต้องมีคิ้วกันคิ้วให้ได้รูปนะคะถ้าเกิดว่าใครคิ้วเตี้ยคิ้วต่ำเหมือน MadamPam เนี่ยก็พยายามนะคะกันคิ้วเนี่ยให้มีเนื้อที่ของชั้นตาเนี่ยให้กว้างขึ้นหน่อยตาเราจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยตกใจตลอดเวลาถ้าหน้าเราตกใจตลอดเวลาแสดงว่าอะไรคะเราสวยค่ะแล้วเราจะมีความโค้งความเหวี่ยงนะคะแต่เฉียงออกมาสี่สิบห้าองศาค่ะถามว่าละติจูดเนี่ยทำไมต้องเฉียงสี่สิบห้าองศาคะของคิ้ว <laughs> พอดีว่าต้องเฉียงออกมาสี่สิบห้าองศาถ้าไม่ได้สี่สิบห้าองศาคือไม่สวยนะคะอ่ะเขียนโก่งเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ต้องโก่งมากนะคะเดี๋ยวผู้ชายคิดว่าเราเป็นคนขี้โกงนะคะไม่กล้ามาจีบค่ะแต่ตอนนี้เนี่ย MadamPam เขียนคิ้วทรงไหนก็ได้นะคะเพราะอะไรคะมีผัวแล้วค่ะมีผัวแล้วแต่งหน้านี่คือสวยนะคะผัวบอกว่าถ้ามึงไม่แต่งหน้าดูไม่ได้เลยเขียนไปค่ะขอคิ้วคมคิ้วดำนิดนึงนะแม่นะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเนี่ยโขกให้แบบว่าฉ่ำมากกว่านี้นะคะคุณขาคนไม่มีคิ้วเนี่ยน่าเอ็นดูนะดู MadamPam สิไม่มีคิ้ว <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ดินสอเอ้ยไม่ใช่ฝุ่นปัดคิ้วนะคะเมื่อกี้เราใช้ดินสอไปแล้วอ่ะปัดไปค่ะที่โหนกคิ้วค่ะทาไปค่ะให้ฟุ้งๆนิดนึงและหลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะปัดไปที่หางคิ้วค่ะแม่วันนี้เราจะเขียนคิ้วทรงใหม่เหรอคะใช่ค่ะเราขอคิ้วบางๆนิดนึงนะคะ MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าเขียนคิ้วอุยๆหน่อยไม่ได้เหรอคะอีสัตว์มึงดูซิเหลือขนคิ้วให้อุยไหม <laughs> ดูเบ้าเดิมดูทุนเดิมด้วยค่ะถามว่าทำไมแต่งหน้าไม่สวยล่ะคะอีสัตว์มึงดูเบ้าเดิมกูด้วยนะคะกรุณาเปรียบเทียบกับเบ้าเดิมแล้วก็เง่าเดิมของ MadamPam นะคะเดิมๆเนี่ยดูได้สักที่ไหนล่ะแต่แต่งหน้าแล้วก็มีผัวเออจบนะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์เนื้อเมจิกนะคะซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะเขียนไปใต้โครงคิ้วค่ะเพื่อเพิ่มความชัดนะคะแล้วก็ความเป๊ะนิดหนึ่งเพราะว่าอะไรคะบางทีเนี่ยหลายคนบอกว่า MadamPam คะพี่จะใช้อะไรให้คิ้วดูคมๆดีคะหลายคนก็ถามกันมาอย่างนี้นะคะนี่ใช้ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็ได้นะคะอันนี้ของเหมยหลินดานะคะไปตามหากันดูค่ะมันก็จะปังๆเลยนะคะคุณขาเขียนคิ้วให้คมค่ะปัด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 ไปอย่างนี้นะคะไม่ต้องเนียบมากค่ะไม่ต้องระบายทึบเพราะอะไรคะมันจะดูเป็นเส้นขนนะคะคุณขาเลิศไหมอืมเอาล่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ shading ในการปัดแก้มนะคะอันนี้เนี่ยของเกลงนะคะจะเป็นสีแบบว่าโทนแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงปัดไปเป็นเฉดนะคะเราจะได้แบบว่าดูหน้าตอบนะคะดูแบบว่าไม่ได้แดกข้าวมาหลายวันแล้วเพราะอะไรคะผู้ชายชอบคนที่ไม่แดกข้าวเยอะนะคะดูท่าและชีวิตนี้จะได้ไม่เปลืองนะคะทุกคนขาเพราะโควิดเนี่ยก็จนกันมามากแล้วนะคะอ่ะดูปัดไปอย่างนี้นะคะสวยปะ เออ เก๋มี feel เป็นนางแบบค่ะ MadamPam ขาตอนล้างหน้ามาเนี่ยน่าจะล้างยากน่าดูเลยนะคะเพราะแก้ม MadamPam เนี่ยอูมน่าดูเลยนะคะปัดจนหน้าเล็กเลยค่ะ MadamPam ขาทาปากอบอวบอบอวบอุ้มโอเนี่ยทาอย่างไรไม่ให้โป๊ะค่ะ MadamPam ขาอ่ะก่อนอื่นนะคะเราใช้ดินสอเขียนขอบปากสีน้ำตาลเข้มค่ะ เขียนไปนะคะเพื่อที่ว่าขอบปากเราเนี่ยจะได้อลังการค่ะ อืมถึงทาเลยมาก็ไม่โป๊ะนะคะคุณขา เพราะบางทีเนี่ยใช้สีอ่อนเนี่ยมันทำให้ดูไม่เป็นขอบปากนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ขอบปากแบบเบิร์นสุดพลังค่ะ เออต้องเขียนขอบปากก่อนนะคะใช้สีเข้มเนี่ยเขียนถ้าใช้สีธรรมดาเขียนไม่ติดนะคะไม่เลิศค่ะอ่ะแล้ววันนี้เราจะมาใช้ลิปสติก MadamPam เป็นคนที่ชอบทาลิปสติกหลายโทนนะคะผสมกันเรามาใช้สีจันทร์นะคะซึ่งเป็นสีแบบว่าส้มๆน้ำตาลเข้มๆหน่อยเบอร์ยี่สิบสองนะคะทาทับขอบปากเลยค่ะ อ่ะใช้สีน้ำตาลอย่างนี้ทาทับไปนะคะ นี่อย่างนี้นะคะมันจะได้ไม่โป๊ะ เทรนเกาหลีจะปากบางๆไงอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปากหนานิดนึง เราก็จะดูแบบว่าเป็นปากมีมิตินะคะฉ่ำๆจริงๆค่ะอ่ะเรามาใช้คอนซีลเลอร์นะคะสีน้ำตาลนะคะทาไปที่ในปากของเรานะคะอ่ะแล้วก็ blend ค่ะเราจะได้ดูออกมีมิติดูออกอิวอิ่มแบบไหนคะ MadamPam อิ่มแบบกินชาบูหรือว่าอิ่มแบบว่าหมูเกาหลีคะหรือว่าไก่บอนชอนคะอ่ะดูนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยทา gloss ทับเออสวยปะ อืมเห็นไหมเซ็กซี่ <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะทา gloss ทับไป อ่านี่ไงคะเคล็ดลับทาปากอวบอิ่ม เซ็กซี่เนาะ เราก็มาใช้นี่เลยค่ะไฮไลท์นาเนียของเรานะฮะทาไปที่โหนกแก้มปลายจมูกอ่ะให้หน้าดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะให้ดูแพงๆเงาๆนิดนึงนะคะแต่ถ้าเงามากเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูเป็นแบบว่าสาวใช้แรงงานนะคะอ่ะแต้มไปค่ะอ่ะดูเออปังไหมปังปุริเย่นะคะไม่ว่าคุณจะผิวสีไหนก็สวยได้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะใครมีปัญหาหัวล้านผมไม่ดกผมไม่ดำหน้าไม่แพงนะคะเอาไปเลยค่ะแต้มไปเลยค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทดีงามพระรามแปดนะคะช่วยแก้หัวล้านภายในหนึ่งนาทีแค่ทาถูทาถูทาถูคุณก็สามารถสวยได้นะคะคุณขาอ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะเพราะอะไรคะเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนนะคะคุณขาเอาแต้มไปค่ะอ่ะดูไม่ต้องมานั่งปลูกผมอยู่นะคะแต่เราสามารถอำพรางให้ดูแบบว่าผมดกดำได้นะคะด้วย hair shadow ค่ะนะคะเห็นไหมเป๊ะเวอร์หน้ารูปไข่เสียเป๊ะเวอร์เลยค่ะคุณขาอ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบความหน้าเล็กของชะนีก็ได้ถ้าใหญ่เกินนะกลัวหลวมหน้าผากอะค่ะ <laughs> เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทองแพงแต่งหน้าอย่างไรก็แต่งอย่างนี้และนี่จำได้ไหมคะคู่ละสิบบาทที่เราซื้อมาจากตลาดสำเพ็ง <laughs> นี่ค่ะดูสิคะเป๊ะไหมเป๊ะเอามาติดติดเดี๋ยวก็สวยได้ดอกทองเพียบเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กับหลายๆคนนะคะไม่จำเป็นเสมอว่าจะต้องลงรองพื้นขาวเสมอไปแล้วคุณจะสวยนะคะลงรองพื้นสีเข้มคุณก็สวยได้นะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บทองแพงก็แต่งหน้าให้แพงตามทองนะคะ